ด่วนครม.อนุมัติ สี่ โครงการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยกลุ่มผู้ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับ มาแจ้งให้กับพี่น้องทุกคนได้ทราบนะครับสำหรับกลุ่มผู้ที่ยังไม่ได้รับเยียวยานะครับในมาตรการใดๆนะครับ วันนี้ครม.นะครับวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครม.เคาะอนุมัติแล้ว สี่ โครงการนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีกลุ่มใดบ้างที่จะได้รับเงินเยียวยานะครับ จากเพจบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับครม.อนุมัติ สี่ โครงการนะครับช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยนะครับแก่ประชาชนกลุ่มต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับมีรายละเอียดดังนี้เราไปดูกันครับว่ามีกลุ่มไหนได้บ้างนะครับ กลุ่มแรกนะครับช่วยเหลือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ จ่ายให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการทางภาครัฐนะครับหมายความว่าอะไรนะครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือบัตรคนจนนะครับที่ยังไม่ได้รับมาตรการใดๆเข้ามาเยียวยานะครับตรงนี้ได้สิทธิ์แน่นอนนะครับในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ จำนวนทั้งหมดนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง คนนะครับเดือนละนะครับได้รับเงินเยียวยาเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับระยะเวลา สาม เดือนนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับโดยเขาจะจ่ายนะครับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเรานี่เองนะครับตามคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำคลิปไปเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคนไหนนะครับที่ลืมรหัสการกดเงินนะครับลืมรหัสบัตรนะครับจำเอ่อรหัสเลขหกตัวนะครับให้ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยได้เลยนะครับเพราะว่าคนที่ยังไม่ได้รับการเยียวยานะครับเขาจะมีการโอนเงินเข้าไปที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเรานะครับตรงนี้นะครับเป็นวงเงินงบประมาณทั้งสิ้นนะครับ สามจุดสี่เก้า พันล้านบาทนะครับโอเคผ่านไปแล้วนะครับสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือ ผู้ถือบัตรคนจนนะครับ เรามาดูกลุ่มที่สองกันเลยนะครับสำหรับกลุ่มที่สองนะครับเขาช่วยเหลือผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับตามโครงการเราไม่ทิ้งกันของกระทรวงการคลัง อ่าผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จทั้งหลายนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับวันนี้นะครับครม.เคาะอนุมัติแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมีจำนวนประชาชนทั้งหมดประมาณนะครับ สามแสนส องพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนนะครับ ที่ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้วนะครับ ว่ากลุ่มนี้นะครับ สามแสน กว่าคนนี้ยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับการเยียวยาและชดเชยจากโครงการของกระทรวงการคลังนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ กระทรวงการพัฒนาสังคมและมั่นคงของมนุษย์นะครับ รวมทั้งเป็นผู้ประกันไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ อันนี้นะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จและยังไม่ได้รับเงินเยียวยาตามมาตรการใดๆนะครับ วันนี้เคาะมาแล้ว สามแสน กว่าคนได้รับเงินเยียวยาแน่นอนนะครับผม ตรงนี้นะครับผมจะมีวงเงินงบประมาณนะครับ ไม่เกิน เก้า เก้าร้อยหก ล้านบาทนะครับ หรือประมาณ อ่า เก้า เก้าร้อยหก ล้านสี่แสนแปดหมื่นล้านบาทนะครับ โดยให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ เป็นผู้พิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมาย และกลไกนะครับ การทำความช่วยเหลือให้ชัดเจน และส่งให้คณะกรรมการการกลั่นกรองเงินกู้พิจารณาในหนึ่งเดือนนะครับ กลุ่มนี้นะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จตามโครงการเราไม่ทิ้งกันหนึ่งเลยครับ ตัดความซ้ำซ้อนออกว่าเราได้ถ้าเรายังไม่เคยได้รับมาตรการใดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ มาตรการในส่วนของมาตราผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของ มาตรการของเงินเยียวยาในส่วนของเกษตรกรนะครับ หรือโครงการเราไม่ทิ้งกันก็ดีนะครับ ถ้าตัดความซ้ำซ้อนออกแล้วจะเหลือประมาณสามแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบคน
เราไปดูกลุ่มที่สามกันนะครับที่เขามีการเคาะอนุมัติให้นะครับ
นะครับได้หมดนะครับ
คือกลุ่มช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่เปราะบางนะครับ
กลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับหลายๆ ผู้ปกครองหลายๆคนสอบถามเข้ามานะครับ ในส่วนของเงินเด็กบ้าง ผู้พิการบ้าง ผู้สูงอายุบ้างนะครับ วันนี้เคาะแล้วนะครับ ในส่วนของพม.นะครับ ที่เสนอไปช่วยทั้งสามกลุ่มเบื้องต้นนะครับ เป็นกลุ่มเปราะบางรวมทั้งหมดนะครับ หกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด แปด เอ่อ แปดสิบเอ็ด คนนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการอื่นของรัฐนะครับ และไม่ได้ซ้ำซ้อนกับระบบประกันสังคม และระบบสวัสดิการของภาครัฐนะครับ ประกอบด้วย นะครับ มีทั้งหมดสาม สาม เอ่อ สามกลุ่มนะครับ ประกอบด้วยกลุ่มที่หนึ่งนะครับ เด็กจากครัวเรือนยากจนนะครับ อันนี้นะครับเขาเน้นมุ่งเน้นไปในส่วนของเด็กจากครัวเรือนยากจนนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดนะครับ จนถึงอายุถึงหกปีจำนวนนะครับประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คนนะครับ อันนี้ได้นะครับ กลุ่มที่สอง กลุ่มเปราะบางกลุ่มที่สอง คือผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ตรงนี้จะมีจำนวนประชาชนนะครับ ที่ได้รับหรือเข้ามาตรการนะครับ ตรงนี้ประมาณ สี่ล้านห้าหมื่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบหก คนนะครับและผู้เป็นผู้พิการนะครับจำนวน หนึ่งล้าน สามแสนสามหมื่นห้าร้อยยี่สิบเก้า คนนะครับโดยนะครับเขาจะจ่ายเงินเยียวยารายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับเพิ่มจากเงินที่เราได้รับอยู่แล้วในส่วนของเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงเด็กแรกเกิดนะครับเพิ่มเติมจากเบี้ยความพิการนะครับและเพิ่มเติมจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับเป็นระยะเวลาสามเดือนนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นกันนะครับกรอบเงินวงงบประมาณตรงนี้รวมทั้งสิ้นประมาณ สองจุดสาม หมื่นล้านบาทนะครับผมโอเคผ่านไปแล้วสามกลุ่มเรามาดูกลุ่มที่สี่นะครับกลุ่มไหนจะได้การได้รับเงินเยียวยานะครับกลุ่มที่สี่คือช่วยเหลือนะครับกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบนะครับจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เขาแบ่งเป็นหัวข้อดังนี้นะครับ หนึ่งเลยนะครับเขาจะเพิ่มกลุ่มเป้าหมายเกษตรกรนะครับรวมเกษตรกรที่ด้อยโอกาสและยังไม่สามารถเข้าถึงโครงการพื้นฐานด้านการเกษตรนะครับ มีจำนวนประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบสาม รายนะครับทั้งนี้นะครับจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับและผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนนะครับกับผู้ที่ได้รับสวัสดิการผ่านระบบข้าราชการของกรมบัญชีกลางนะครับและระบบประกันสังคมของสำนักงานประกันสังคมรวมทั้งมาตรการอื่นใดของรัฐนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเยียวยาจากผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า นะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือของเกษตรกลุ่มดังกล่าวเป็นไปอย่างเท่าเทียมนะครับการดำเนินการดังกล่าวนะครับยังอยู่ภายใต้กรอบวงเงินและจำนวนเกษตรกลุ่มเป้าหมายไม่เกินสิบล้านรายนะครับตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มากไปกว่านั้นครับครม.ได้เห็นชอบในหลักการนะครับในส่วนของ ข้อที่สองนะครับคือการขยายเวลาการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรได้อย่างสมบูรณ์ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จำนวนประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น รายซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับในรอบการผลิตที่ผ่านมาแล้วโดยนะครับจะมอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการลงทะเบียนเกษตรกรให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสรุปแล้วนะครับครม.อนุมัตินะครับสี่โครงการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยก็จะมีในส่วนของกลุ่มนะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับต้องได้ รับการตรวจสอบก่อนนะครับว่าเราไม่มีความซ้ำซ้อนได้รับมาตรการอื่นๆใดๆจากของทางภาครัฐมาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ จะได้รับเงินเยียวยานะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาท ระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม หกสาม นะครับ โดยเขาจะจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือบัตรคนจนที่เราถือไว้นี่แหละนะครับ สำหรับใครที่ ลืมรหัสบัตรหกหลักนะครับ ถ้าเรามีคุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือมีญาติคนแก่ที่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนรหัสบัตรหกหลักได้ เดี๋ยวผมทิ้งคลิปไว้นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ว่าวิธีการเปลี่ยนรหัสบัตรเปลี่ยนยังไงนะครับ กลุ่มที่สองที่เขาจะช่วยเหลือก็คือผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ ตามโครงการเราไม่ทิ้งกัน ซึ่งมีจำนวนประมาณ สามแสน กว่าคนนะครับ กลุ่มนี้เขาเช็คแล้วนะครับ กลั่นกรองมาแล้วเหลือประมาณ สามแสน กว่าคนนะครับ เพราะว่าเขาต้องกลั่นกรองความไม่ซ้ำซ้อนนะครับ แล้วก็เหลือประมาณ สามแสน กว่าคนจะได้รับเงินเยียวยานะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้พิจารณาในหนึ่งเดือนนะครับ กลุ่มที่สามที่เขาจะช่วยเหลือคือกลุ่มเปราะบางนะครับ ไปในส่วนของเด็กแรกเกิดนะครับ จากครอบครัวยากจนนะครับ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ผู้พิการนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นกลุ่มที่สี่นะครับ ช่วยเหลือในส่วนของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ หลายๆคนคงจะรอข่าวนี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข่าวนี้คงจะทำให้หลายๆคนนะครับพึงพอใจกับการเคาะนะครับอนุมัติออกมาจากครม.นะครับและผมก็หวังว่านะครับทุกๆคนคงจะ ได้รับเงินเยียวยานะครับภายในเร็ววันนี้นะครับถ้า มีนะครับการอัปเดตข่าวสารยังไงผมจะรีบมาทำคลิปอธิบายให้ทุกๆท่านนะครับได้ทราบและติดตามข่าวสารอย่างเร่งด่วนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ